สบายดี LT Vision โรงงานเชื้อเพลิงชีวมวลอัดแท่งแห่งแรกในเมืองลาว เมื่อสิ้นเดือนที่ผ่านมาครับ บริษัทบุรีรัมย์กรีนเอเนจีซึ่งเป็นบริษัทในเครือของน้ำตาลบุรีรัมย์จำกัดมหาชน จัดพิธียกเสาเอก โรงงานเชื้อเพลิงชีวมวลอัดแท่งของบริษัทศรีพันดอน ราชลาว ที่เมืองมูลปาโมก แขวงจำปาสัก โดยมีนางจิรวรรณ พงษ์พิชิตกุล รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารจัดหาวัตถุดิบอ้อย และนายสฤษดิ์ตั้งตรงเวชกิจ กรรมการผู้จัดการบริษัท BGE พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงของบริษัท ผู้ถือหุ้นเข้าร่วม โดยบริษัทได้คาดการณ์ครับว่าโรงงานผลิตเชื้อเพลิงชีวมวลอัดแท่งดังกล่าว จะสามารถเริ่มการผลิตเชิงพาณิชย์ได้ในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2566 โดยกำลังการผลิตเริ่มต้นอยู่ที่ 100,000 ตันต่อปี โดยจะส่งออกผลิตภัณฑ์จำหน่ายให้กับบริษัทคู่ค้า ภายใต้สัญญาซื้อขาย 15 ปี นอกจากนี้ครับบริษัทยังเตรียมการเจรจาเพื่อขยายกำลังการผลิตในระยะที่ 2 ในช่วงปี 2565 ถึง 2585 เพื่อรองรับความต้องการเชื้อเพลิงชีวมวลอัดแท่งของลูกค้าอุตสาหกรรมญี่ปุ่นรายอื่นๆ ซึ่งมีความต้องการประมาณ 8 ล้านตันต่อปี ตามนโยบายของญี่ปุ่นในด้านพลังงานทดแทน อันหนึ่งครับบริษัทศรีพันดอนราชลาวจำกัดก่อตั้งเมื่อวันที่ 21 กันยายน 2563 เพื่อพัฒนาโครงการผลิตและจำหน่ายเชื้อเพลิงชีวมวลอัดแท่งรายแรกในสปป.ลาว โดยเป็นการร่วมทุนระหว่างบริษัทลาดลาวเซอร์วิสซึ่งถือหุ้นร้อยละ 25 บริษัทบุรีรัมย์กรีนเอเนจีถือหุ้นร้อยละ 45 แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี